ค่ะ สวัสดีค่ะ ปัญหาเรื่องฝ้านะคะ เป็นปัญหาที่มีคนไข้มาปรึกษาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ว่าฝ้าเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ รวมทั้งการรักษาและการป้องกันยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบเลยนะคะ พบกับหมอแพทย์หญิงวลัยรัตน์หรือหมอโอนะคะ เป็นหมอด้านผิวหนังนะคะ ฝ้านะคะเป็นความผิดปกติของเม็ดสีนะคะ บริเวณนอกร่มผ้านะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่โดนแสงนะคะ เช่นที่หน้าคอแขนนะคะ ฝ้าเกิดจากการที่มีเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเนี่ยมากกว่าปกติ หรือในกรณีที่ไม่ได้มากกว่าปกติ ก็คือมีความสามารถในการผลิตเม็ดสีเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ โดยทั่วไปฝ้านะคะ ก็ไม่ได้มีสาเหตุแน่ชัดนะคะ แต่พบได้ว่ามีปัจจัยที่กระตุ้นในการสร้างเม็ดสีเนี่ยมากกว่าปกตินะคะ อันแรกก็คือการโดนแสงแดดนะคะ ทั้งกลุ่ม UVA UVB Infrared Light นะคะ แสงไฟนะคะ แสงจากจอคอมพิวเตอร์ แสงไฟนะคะ เกี่ยว ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นในคนที่กินยาคุมกำเนิดกลุ่มอีสโตรเจน โปรเจสเตอโรน หรือในคนที่ตั้งครรภ์นะคะ ก็ทำให้เกิดฝ้าได้นะคะ ความเครียดนะคะ ก็เกี่ยวนะคะ หรือไทรอยด์ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ยาบางอย่างนะคะ เช่นกลุ่มยากันชัก ยาที่ทำให้ผิวเนี่ยไวต่อแสงแดดนะคะ กลุ่มยาคุมกำเนิดนะคะ ก็ทำให้เกิดฝ้าได้นะคะ โดยทั่วไปนะคะ เมื่อมีฝ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องรักษานะคะ โดยเราต้องพิจารณาว่าฝ้าเนี่ย มันเป็นฝ้าที่ชั้นตื้นหรือชั้นลึกนะคะ การรักษาโดยทั่วไปเราจะเริ่มจากยาทาก่อนนะคะ ยาทาที่ให้จะเป็นกลุ่มพวก Triple Formula นะคะ หรือว่า Kligman นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่ม Retinoic Acid หรือวิตามิน A นะคะ ตัวสเตียรอยด์นะคะ แล้วก็ไฮโดรควิโนนนะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงในระยะยาวได้นะคะ เราไม่ควรที่ใช้ต่อเนื่องนานนะคะ ยากลุ่ม retinoic acid เนี่ยก็จะทำให้ผิวไวต่อแสงแดดได้นะคะ ควรจะใช้เฉพาะก่อนนอน ตัวสเตียรอยด์เองนะคะ ก็ทำให้เกิดผิวบางมีเส้นเลือดขึ้นได้นะคะ ส่วนไฮโดรควิโนนนะคะ ก็ทำให้เกิดฝ้าถาวรได้นะคะ เกิดฝ้าเลือดได้นะคะ ยากลุ่มอื่นนะคะที่นำมาใช้นะคะ ในกลุ่มรักษาฝ้านะคะ ก็จะมีวิตามินซี azelaic acid arbutin นะคะ นอกจากนี้นะคะ ความสำคัญก็คือว่าการป้องกันสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้านะคะ อย่างเช่นแสงแดดนะคะ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงช่วงที่แสงแดดแรงนะคะ เช่นช่วงเวลา 10 โมงถึงบ่าย 2 โมงนะคะ ควรจะทาครีมกันแดดให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สวมหมวกปีกกว้างนะคะ ถือร่มนะคะ ครีมกันแดดเนี่ยก็จะต้องทาเนี่ย SPF 15 ขึ้นไปนะคะ โดยทาก่อนออกแดดเนี่ย 15 นาที และมีการทาซ้ำนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงทาซ้ำทีหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ว่าเรามีเหงื่อหรือว่าเราโดนน้ำเนี่ยก็ต้องทาควรจะทาซ้ำนะคะ การทาเนี่ยควรจะทาเนี่ย1ข้อนิ้วมือนะคะ หรือ2มิลลิกรัมต่อตารางเซนนะคะ ถึงจะถูกต้อง นะคะ มีคำถามว่าเอาแล้วอย่างเราอยู่ในบ้านล่ะ เราควรจะทาไหม ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าอย่างแสงไฟเอง แสงจากจอคอมพิวเตอร์เองเนี่ยก็ทำให้เกิดฝ้า เพราะฉะนั้นก็ควรจะทาตลอดนะคะ การรักษาอย่างอื่นนะคะ เช่นการใช้กรดผลไม้ในการรักษาฝ้าตัวนี้ก็จะเป็นการทำลายที่เซลล์ที่สร้างเม็ดสีโดยตรงนะคะ โดยกรดผลไม้ที่เรานำมาใช้นะคะ ก็จะมี AHA BHA Salicylic Acid กลุ่มเจสเนอร์นะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่ากรดผลไม้เนี่ยถ้าเราทำเนี่ยมากเกินไปบางทีก็เกิดหน้าไหม้ได้นะคะ การใช้เลเซอร์นะคะ เพื่อมารักษาฝ้านะคะ เลเซอร์นะคะก็จะใช้เรื่องของเป็นเลเซอร์ที่ไปทำลายที่ตัวที่สร้างเม็ดสีนะคะ เลเซอร์เนี่ยต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะคะ เพราะว่าการทำเลเซอร์ฝ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำครั้งเดียวแล้วหายเลยนะคะ เราต้องทำหลายครั้ง แล้วก็จะมีผลข้างเคียงได้นะคะ เช่นอาจจะมีเรื่องของรอยดำรอยขาวนะคะ เกิดหน้าไหม้หรือเกิดฝ้าเนี่ยเข้มขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ ยากลุ่มต้านการสลายลิ่มเลือดนะคะ เช่นทรานซามีนนะคะ ก็มีการนำมาใช้ได้นะคะ กลุ่มยาตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยใช้ในการรักษาพวกเลือดออกผิดปกตินะคะ เช่นเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดนะคะ แต่พบว่ามีการนำมาใช้ในการรักษาฝ้านะคะ เช่นการกินการฉีดนะคะ การทานะคะ แต่ก็ต้องพิจารณาดีๆ เนื่องจากว่าตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียง อาจจะมีเรื่องของเส้นเลือดอุดตันได้นะคะ ก็ต้องพิจารณาดีๆว่าเราควรจะให้ไหม แล้วก็ให้ในระยะเวลาที่เหมาะสม ปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ก็พบกับขอบคุณนะคะที่ ติดตามฟังสาระดีๆนะคะ แล้วก็ติดตามชมคลิปดีๆในต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ